สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ จากรายการบอกเล่า เก้าสิบ จากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทย ผมดรโรจนศักดิ แสงธศิวิไลเลขาธิการสมาคมครับ
ผมดรชยันต์พิสิฐ สมานสวนนายกสมาคมครับ
ครับ วันนี้เราจะพูดคุยในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติสวัสดิการการรักษาพยาบาลลูกจ้างผู้รับบำเหน็จนะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ท่านนายกนะครับ
อ๋อครับกำลังร้อนแรงกำลังร้อนแรง
ใช่ ซึ่งแขกที่จะเราสัมภาษณ์วันนี้นะครับ คือนายวิชาญ ชัยชมภูนะครับ นายกสมาคมลูกจ้างส่วนราชการการศึกษานะครับซึ่งวันนี้ท่านจะเข้าสายกับเรานะครับ
ครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายของเรานะครับ ท่านนายกครับสวัสดีครับ
ครับ
ท่านวิชาญครับ
ครับครับสวัสดีท่านดรโรจนศักดิ์และท่านนายกสมาคมที่เมตตาให้องค์กรน้อยๆได้มีได้ใช้สื่อตัวนี้เพื่อให้สังคมได้รับทราบครับครับสวัสดีครับ
ครับ ก็จะเรียนถามความเป็นมาเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติสวัสดิการการรักษาพยาบาลลูกจ้างผู้รับบำเหน็จมันมีมามีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับท่านครับ
ขออนุญาตท่านผู้ดำเนินการครับสืบเนื่องเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง รัฐบาลได้ได้มอบให้ลูกจ้างเป็นระเบียบแก้ไขระเบียบเป็นระเบียบของลูกจ้างลูกจ้างประจำส่วนราชการให้ให้เป็นระเบียบรับบำเหน็จรายเดือนซึ่ง
ครับ
ในอดีตเมื่อก่อนก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะลูกจ้างเมื่อเกษียณไปแล้วก็จะรับบำเหน็จคนเดียวก็จบจบไปเลยแต่พอปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สมัยรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์ได้บัญชาการให้ท่านกรจาติกวณิชซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรี กระทรวงการคลังสมัยนั้น
ครับ
มอบให้กรมบัญชีกลางให้ลูกจ้างได้รับบำเหน็จรายเดือนก็คือบำนาญนั่นแหละแต่เป็นบำนาญกระด้างครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับแต่แต่สิ่งที่เราขาดหายไปก็คือขณะที่เรายังไม่เกษียณหรือลาออกจากราชการสิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลเรามีเหมือนข้าราชการทุกอย่าง
ครับ
แต่พอหน้าวันที่หนึ่งของตุลาคมหรือวันที่เราพ้นจากราชการสิทธิ์เราถูกตัดไปทันทีไปใช้บัตรทองสามสิบบาทซึ่งมันเป็นปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เราสู้มาตลอดรัฐมนตรีทุกท่านตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้าสาม จนถึงปัจจุบันแม้แต่ของกรมบัญชีกลางก็ร้องอะร้องร้องไปตลอดครับสุดท้ายก็จบจบตรงที่เขาบอกว่าหนึ่งการใช้เงินจำนวนนี้มันใช้ไม่เกินมากรัฐรัฐคงรับไม่ไหวนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าถ้าจะจะจัดสวัสดิการให้ผมอะเพราะว่าหนึ่งถ้าให้ผมไปกินบัตรทองผมก็มีต้นทุนทางบัตรทองอีกแล้วปีละสามพันกว่าสี่พันกว่าต่อรายหัวใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ที่ผ่านมาผมผมก็ร้องไปหมดทุกอย่างล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนผมไปพบรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคนล่าสุดเนี่ยที่โรงแรมศรีลำดวนจังหวัดศรีสะเกษถึงมือท่านเรียบร้อยแล้วครับส่งไปที่กรมบัญชีกลางเงียบรับทราบซุกซ่อนจบครับก็เลยมีแนวคิดว่าว่าพวกผมเนี่ยถ้ายังเป็นระเบียบอยู่เนี่ยเหมือนสัมภเวสีเพราะมันมีศักดิ์มันมีศักดิ์ทางกฎหมายก็ได้ไปปรึกษาท่านสสนายแพทย์ประหยัดเจตนาจันทร์นะครับสส
ครับ ครับ
จังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์ท่านมีเมตตาสูงมากท่านก็เป็นต้นเรื่องร่างพรบนี้ให้ผมครับตอนนั้นเราก็มาทำร่างด้วยกันแล้วผมก็เป็นคนให้ข้อมูลท่านสุดท้ายเมื่อพอเมื่อคุณหมอทำร่างเสร็จก็ส่งร่างนี้ให้
ครับ
สำนักกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ตรวจสอบให้เมื่อตรวจสอบเสร็จสมบูรณ์ก็ได้ได้นำเสนอสภาซึ่งสภาก็เห็นชอบบอกว่าให้ท่านระดมขอสนับสนุนรายชื่อได้เลยนะครับเราได้สนับสนุนรายชื่อทั้งหมดจากลูกจ้างและประชาชนและข้าราชการคือประชาชนของประเทศทั้งหมดเราได้มาทั้งหมด สองหมื่น กว่ารายชื่อก็คือ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบ รายชื่อครับก็ได้นำเสนอสภาต่อมาสภาก็ก็นำรายชื่อทั้งหมดส่งให้กรมการปกครองเพื่อตรวจสอบ ข้อมูลว่าผู้ที่สนับสนุนนั้นเป็นคนไทยไหมถูกมีสิทธิ์ได้เลือกตั้งที่อายุ สิบแปด ปีไหมอย่างไรครับก็คือเมื่อกรมปกครองคีย์ข้อมูลเสร็จแล้วเราจึงได้ตัวเลขเน็ตๆมาทั้งหมด
ครับ
สองหมื่นหกร้อยสามสิบห้า คนซึ่งเดี๋ยวนี้พรบตรงนี้ผมใช้ รัฐธรรมนูญของปี หกสิบ ซึ่งเป็นกฎหมายภาคประชาชนที่จะเสนอกฎหมายได้ว่าประชาชนคนไทยรวมรายชื่อกัน หนึ่งหมื่น รายชื่อขึ้นไปสามารถเสนอกฎหมายภาคประชาชนได้ครับเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์ครับ
เรียนถามท่านวิชานิดหนึ่งครับว่าในกรณีของเอ่อตัวสวัสดิการรักษาพยาบาลลูกจ้างผู้รับบำเหน็จตรงนี้เนี่ยมันมีจำนวนคนเยอะไหมฮะจำนวนเนี้ยที่เกษียณไปแล้วที่ที่ต้องการเรียกร้องเนี่ย
ผู้ผู้ที่รับผลกระทบก็คือผู้ที่เกษียณเนาะแต่ว่ายังอยู่ในระบบยังไม่ได้รับผลกระทบคันนี้นี้ตัวเลขเน็ตเน็ตอนุมานอยู่ประมาณถ้าตัวเลขไม่เหลื่อมกันเท่าไหร่อยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดหมื่นหมื่นสี่หมื่นห้ากว่าครับ
ใช่ แล้วถ้ารวมค่าใช้จ่ายประมาณการได้ไหมฮะจากการรักษาพยาบาลถ้าเราใช้ถ้าถ้าบุคคลเหล่านี้จะเกษียณแล้วเนี่ยถ้าใช้บัตรทองมันสามพันต่อต่อหัวโดยประมาณถูกไหมฮะ
อ่าสามพันห้าง่ายๆครับผม
อ่าอ่าแล้วจะใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเงินของกองทุนประกันสังคมเอ้ยบัตรทอง
อ่าไม่ใช่บัตรทองครับบัตรทองเขาก็ให้รายรายหัวตรงนี้ทีนี้ถ้าในแง่ของความเป็นจริงว่าถ้ามันมีต้นทุนตรงนี้สามพันห้าต่อรายหัวเนี่ย
ครับ
อาจารย์คิดว่าคนเจ็ดหมื่นกว่าคนน่ะจะเจ็บป่วยเหมือนกันหมดใช่ไหมผมก็มีอ่ะเป็นไปไม่ได้
มันไม่พร้อมกันหมดแหละฮะมันก็ถัวเฉลี่ยเอา
ครับคนบางคนก็แค่ไปหาหมอ
ถูกต้องครับทีนี้เออครับผมครับ
เออเออเออถามถามนิดนึงครับเออมันไปติดอยู่ขั้นตอนไหนครับที่ที่กระทรวงการคลังหรือว่าที่ที่ตรงไหนฮะที่มันติดอยู่ที่มันไม่ยอมออกมา
ก็คือ อ่าสุดท้ายเรื่องทุกเรื่องที่ผมส่งต้นน้ำปลายน้ำปลายทางก็คือสุดท้ายกรมบัญชีกลางก็ส่งให้กลุ่มนะกลุ่มอ่ากลุ่มงานสวัสดิการรักษาพยาบาลครับกลุ่มสุดท้ายเขาก็จะตอบมาเป็นเทิดบอกว่ารับเรื่องไว้จะที่นะเพราะว่ามันใช้งบประมาณค่อนข้างจะเยอะแต่เขาไม่เคยเอาตัวเลขมาชี้กันใช่ไหม
อืม
อ่าเช่นเออตัวเลขเดิมมันก็โอเคอยู่แล้วรัฐก็จัดให้ผมอยู่แล้วกี่หมื่นคนกี่หมื่นคนลูกจ้างมีเท่าไหร่เขาจัดงบประมาณประจำปีอยู่แล้วใช่ไหมไม่รับผลกระทบเลยใช่ไหมครับแต่เขาไม่ยอมคุยกับเราอ่ะ
ใช่ อืม
อ๋อมันมันสรุปแล้วน่าจะไปติดอยู่ที่กรมบัญชีกลางไม่ยอมส่งต่อเรื่องให้ใช่ไหมครับ
อ่าอ่าถูกต้องถ้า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 กลุ่มเขาชื่อกลุ่มของสวัสดิการรักษาพยาบาลเนี่ยเอาตัวเลขที่ชัดเจนนำเรียนอ่านำเรียนอธิบดีอธิบดีก็เสนอต่อก็ไม่ยากแต่เขามีธงปักไว้อย่างเดียวครับผู้ดำเนินรายการครับ
อีกอย่างมันยังไม่มีพรบรับรองด้วยมั้งท่านนายก
อืม
อ่าใช่ผมของผมนี่เป็นระเบียบเหมือนสัมภเวสีไปแต่สำนักงบมั่งไปแต่กรมบัญชีกลางมั่งไปแต่กระทรวงการคลังมั่งครับ
เออเป็นอะไรที่
จริงๆครับมันอนาถามากคือประเทศไทยยังมีความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนนะครับ
แล้วทีนี้ตัวเงินเนี่ยตะกี้ที่ที่ได้ถามไปตัวเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะถ้าเคาะดูประมาณถ้าว่าจำนวนสมาชิกที่ที่ที่จะต้องใช้เงินจำนวนก้อนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ที่ผมถามเพราะเพื่อคิดว่าถ้ามันไม่มากกรมบัญชีกลางก็น่าที่หรือกระทรวงการคลังน่าจะหาเงินในก้อนนี้มาช่วยสนับสนุนได้น่าจะได้นะ
ซึ่งผม เดี๋ยวนะแป๊บเลยผมไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ
เอาคร่าวๆก็ได้ครับมันถึงหมื่นล้านไหม
โอ้ไม่ถึงอาจารย์โรจน์
ถึงไหม
<laughs> ไม่ถึงครับโอ้ มันเป็นมันคนแค่เจ็ดหมื่นไม่ถึงหรอกฮะแล้วการรักษาพยาบาล
สามพันห้าใช่ไหม
ร้อยสี่ร้อย
เออก็ไม่ใช่
แปด
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
ไม่ใช่มันงบกัน
อ่าอยู่ประมาณอ่าสองถ้าผมเอาสามพันห้ามาคูณด้วยเจ็ดหมื่นคร่าวๆนะตัวเลขกลมๆ
อ่าอ่า
ก็อยู่สองร้อยล้าน
แค่สองร้อยกว่าล้านเองฮะ
ต่อปี ครับผม
สองพันกว่าล้านทีนี้
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยล้านครับเอาสามพันห้าคูณด้วยเจ็ดหมื่นฮะตัวเลขกลมๆ
อืม
มันไม่ได้เยอะ
ทีนี้อ่ามันก็อย่างว่าอีกท่านนายกท่านนายกวิชาญคือ
อืม
ครับผม
ก็เห็นด้วยกับการรักษาพยาบาลนะฮะของของลูกจ้างบำเหน็จบำนาญอันนี้ของอ่าสาธารณสุขใช่ไหมฮะถูกไหมครับ
อันนี้หมายความว่าลูกจ้างทุกสังกัดทุกกระทรวงเลยครับผม
อืมทุกกระทรวงทั่วประเทศทุกกระทรวงทุก
อ่าทุกกระทรวงเลย
อ่า
ทุกกรมกองที่ลูกจ้างที่เกษียณออกมา
ใช่ใช่ใช่
อื
ครับผมใช่ครับผม
ม
มันมันก็เข้าข่ายเอ่อยามดีใช้ใช่ไหมยามดีใช้
ยามดีเรียกใช้
ยามดีใช้เออ
ยามหมดอะไรนะ
ใช่
ยามยาม
ยามชรา
ป่วยไข้ไม่ไม่ดูแล
ครับเขาบอกว่าถ้าเป็นภาษาชาวบ้านอะเสร็จนานๆแล้วฆ่าโคถึกเสร็จถึกแล้วฆ่าขุนพล
<laughs> ขนาดนั้นเลยใช่หรือ
ก็เพราะเพราะเพราะ
จริงๆครับจริงๆจริงท่านท่านนั้นผม
เพราะบุคคลเหล่านี้ก็ทำทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองมามันก็ถูกนะ
ผมขอผมขออนุญาต อ่าท่านท่านนายกครับผมขออนุญาตนำเรียนนะนำเรียนนะจริงๆอ่ะบริบทยกตัวอย่างของอ่าช่างชลประทานอะไรต่างๆเนี่ยหรือของทางหลวงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ้างประจำนะตำแหน่งในช่างหอบแฟ้มหอบแผนที่ตามตามก้นในหลวงรเก้าตลอดใช่ไหมเป็นคนที่พัฒนาประเทศทั้งหมดแต่สุดท้าย
เชิญเชิญ อืม
อืม
ก็คืออะไรคือตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ร่างกายคนก็เหมือน body ของรถใช่ไหมก็
ครับ
หกสิบแล้วห้าสิบขึ้นไปเนี่ยมาแล้วหลายโรคเริ่มเดินเข้ามาหาเราแล้วแหละครับ
ก็
จริงๆนะถ้าถ้ารัฐจัดสวัสดิการให้ตรงนี้ได้อะผมว่าภาวะการเจ็บป่วยแทบจะมีเพราะว่าจิตใจมันดีอะนะ
อืม
จิตใจมันดีคนละถ้าไม่มีที่พึ่งทางใจนะไม่มีแล้วฉันได้แล้วฉันตายแน่ๆ
ที่จริงที่
ครับ
โรคจะไรต่อ
จริงเอาพี่วิชาญอย่างนี้เอาเข้าประเด็นเลยนะจริงๆก็อย่างที่ท่านพูดแหละว่านั่นถูกไหมว่าก็คือข้าราชการเนี่ยถ้าเกษียณเนี่ยก็ยังได้สวัสดิการในการรักษาพยาบาลถูกไหม
ครับ
ถูกต้องครับผม
แต่นี่กรณีของลูกจ้างเนี่ยถูกไหมของลูกจ้างข้าราชการ
ครับ
ใช่
ดีกว่าเนี่ยเป็นลูกจ้างข้าราชการถูกไหม
ฮะ
ครับ
ยามเกษียณก็น่าที่จะได้สิทธิ์เหมือนกับข้าราชการเพราะตอนนี้เขาทำเขาเขารับราชการอยู่เนี่ยเป็นลูกจ้างเนี่ยเขาก็ทำงานคุณประโยชน์ให้กับทางราชการเหมือนกัน
ครับก็ถือว่าเป็น
ถูกไหมฮะ
ครับผม
บุคคลที่ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองกับประชาชนมาแต่ก่อนใช้ได้
ถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ควรที่จะปูนบำเหน็จบำนาญในลักษณะเรื่องการรักษาพยาบาลของเขาให้ดูมันเท่าเทียมกันนะนะไม่เกิดความเหลื่อมล้ำท่านนายก
ครับครับ ครับ
ครับ
ถูกไหม
ถูกครับควรควรจะให้นะดูงบประมาณก็ไม่เยอะทำ
ใช่ครับ
แล้ว
อย่างอื่นตั้งเยอะแยะครับรัฐบาล
ใช่ใช่ใช่จริงๆเนี่ยผมว่าทีนี้มันก็อย่างว่าแต่ว่าพอมันก็อยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขด้วยใช่ไหมว่าตรงตรงนี้ต้องรับเรื่องและไปดำเนินการตั้งเรื่องขึ้นไปด้วยหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของทั้งทั้งสำนักงบประมาณกระทรวงสาธารณสุขกรมบัญชีกลางและผู้ร้องต้องมาถกกันครับ
ไม่
คือจริงๆก็อย่างเรียนท่านวิชาญว่ายังไงเนี่ยต้นสังกัดต้องตั้งเรื่องไปด้วยถูกไหมหรือ
ต้องครับผม
หรือ สำนักหรือตัวนายกรัฐมนตรีเองท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องทำเรื่องว่าเป็นเรื่องของสวัสดิการรักษาพยาบาลลูกจ้างราชการที่เกษียณ
ต้องครับ
ครับ
ครับผม
ถูกไหม
ทีนี้อาจารย์ครับเม็ดเม็ดเงินในแต่ละปีท่านอาจารย์คิดให้ดีข้อให้ดีเพราะว่ามันจะมีการเสียชีวิตระหว่างปีนะ
อืม
พ่อแม่ก็แก่แล้วแหละเราหกสิบพ่อเก้าสิบไม่เหลือไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นะลูกก็เกินอายุยี่สิบแล้วแต่ก็ยังเหลือสามีภรรยาแค่นั้นแหละ
บางบางคนก็ไม่เหลือแล้ว <laughs> ครับอ๋อ
นะครับผมประมาณนั้นที่ได้รับสิทธิ์ครับผม
ครับ
ที่ที่จริงเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมเรียนท่านวิชาเลยเรียนท่านผู้ชมทางบ้านเด้อเมื่อล่าสุดเนี่ยผมไปเข้าร่วมประชุมไอ้กรรมาธิการวิสามัญเกี่ยวกับเรื่องของร่างพรบอันเนี้ยกบขเนี่ยนะ
ขอบ ขอบคุณบริษัทนานครับผม
ใช่ข้าราชการเนี่ยกบขเองก็มีตอนนี้คือคือในส่วนของสสหลายพรรคการเมืองก็มองถึงประโยชน์ของประชาชนตรงในเรื่องของสิทธิ์ของหลังเกษียณ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ในโดยเฉพาะในตรงนี้เขาพูดว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเองต้องมีกองทุนดูแลผู้สูงอายุเ
ครับ
ครับ
พราะตอนนี้เราเข้าผู้สูงอายุแล้วถูกไหมฮะเอ่ออย่างอย่างดีพร้อมเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วอีกอย่างตรงนี้ถ้าทำได้นะครับผมมองว่าจะเป็นขวัญกำลังใจให้ข้าราชการที่เอ่อลูกจ้างประจำที่ทำงานอยู่ก่อนจะเกษียณในแต่ละปีก็จะ
ครับ
ใช่
มีกำลังใจมากขึ้น
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมท่านวิชาท่านท่านดรชัยวิสิทธิ์ผมมองว่าตัวผมเองเนี่ยทำงานวิจัยเรื่องเอ่อผู้สูงอายุเนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของผู้สูงอายุผมไม่รู้ว่าบัตรทองเนี่ยคุ้มครองได้ระดับไหน
ครับ
ครับ
ถูกไหมแต่มองแล้วราชการเนี่ยมันสามารถเบิกได้เต็มอ่ะในส่วนที่ค่าเข้าคุณเข้าโรงพยาบาลของรัฐถูกไหม
ใช่ ครับครับ
ครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ย
แต่
อาเชิญเชิญ
อ่า อ่าถ้าผู้ดำเนินการครับขออนุญาตนำเรียนนี้ในพรบฉบับนี้จะมีเรื่องของพรบกองทุนด้วยที่จะมาช่วยเหลือนะครับซึ่งคุณหมอเขียนไว้ดีมาก
ครับเชิญครับ
เพราะว่าท่านเป็นแพทย์เนาะท่านมองเห็นชัดเจนเลยว่าผมก็ถามว่าเรียนถามคุณหมอว่าเอาคุณหมอจะเอาเงินมาตรงไหนมาอุดหนุนครับบอกอุ้ยภาษีบาปเยอะแยะที่ไม่ชันขอมาที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ภาษีบุหรี่เหล้ายาอะไรพวกเนี้ยขอมาที่
ก็ขอสสสใช่ไหมสสส
ขอมาตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ผม
อืม
ก็
ก็ขอเกียรติมาที่หรือว่าเอาเอาเอาภาษีจากไหนมาช่วยใช่ไหมครับผม
มันก็ถูกนะ มันก็ถูกนะภาษีบาปพวกเนี้ย
อืม
เอามาทำประโยชน์ให้เกิดกับไอ้ผู้ที่เขาทำประโยชน์แก่บ้านเมืองแม่ง
ใช่
อืม
ใช่ใช่ฮะครับจริงๆแล้วเขาเขาบอกว่าเขาบอกจริงๆแล้วเขาบอกว่าลูกจ้างประจำน่ะเขาบอกว่าเมื่อสิทธิ์ไปก็ขาดหายไปแต่ขณะนี้ยังยังอยู่รับราชการเราก็มีสิทธิ์ได้รับเงินราชนะ
อ่ะ ครับ
เราเป็นค่าของแผ่นดินนะท่านเขาไม่มองถึงเรื่องนั้นเลยอ่ะครับผมเอาต่อต่อเลยครับเชิญครับ
ที่จริงไม่น่าแบ่งชนชั้นนะใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
อ่า
มันมันมันต้องไปดูว่าไอ้โม่งตัวไหนมันนั่งทับอยู่ <laughs> ต้องไปเคาะไปคุยให้ว่าไอ้
<laughs>
อ่า
โม่งตัวไหนมันไม่เห็นประโยชน์ใน
อ่ะ
เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับผมต้องขอบคุณท่านท่านประธานชวนนะที่ท่านเป็นคนคิดเรื่องของของกฎหมายของที่ชาวบ้านเสนอได้เพราะว่าท่าน
ส่วนนี้
อืม
ตระหนักมองในเรื่องของแก้ไขความเหลื่อมล้ำซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ทำหลายเรื่องอยู่เรื่องนี้แก้ปัญหาสังคมเนาะเพราะว่าท่านรู้ว่าต้นเรื่องเดิมปีห้าสองน่ะพวกผมได้บำเหน็จรายเดือนหรือบำนาญจากพรรคประชาธิปัตย์เขาก็รู้ข้อมูลตลอดแต่พวกผมโชคดีที่ไม่มีรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมีพรรคประชาธิปัตย์เรามีนายก
อืม ครับ
ถ้ามีนายกผ่านก็โอเคละเขาเขาพรรคประชาธิปัตย์จะรู้เรื่องทั้งนี้ทั้งหมดว่าควรให้อะไรตอนนั้นพลาดไปนิดเดียวพวกผมได้บำเหน็จรายเดือนปีห้าสองปีห้าสามผมจำไม่ผิดว่าห้าสามห้าสี่ก็ยุบสภาเลยก็หมดโอกาสที่จะเดินหน้าต่อนะครับ
โอเคงั้นช่วงสุดท้ายครับท่านมีอะไรจะบอกไปทางรัฐบาลแล้วก็มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่เห็นบอกกำลังทำประชาวิจารณ์อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผมเพราะว่าอยู่ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่สภาขอเสนอเรื่องนี้ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแสดงความเห็น
เชิญครับ ครับ
ผมจะขอไหว้วอแล้วครับว่ากรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณกระทรวงการคลังขอออกความเห็นที่มันสวยๆหน่อยเป็นขวัญและกำลังใจหรือเป็น เป็นของขวัญปีใหม่มันไม่ผูกพันงบประมาณเป็นคนที่น่าสงสารลุงตู่ก็จะลงนามก็จะได้บรรจุร่างของผมเข้าสู่สภาครับตรงนั้นก็คงจะไม่ห่วงละนะครับผมผมก็จะขอวิงวอนว่าผู้ภาคการเมืองโปรดโปรดเมตตาพวกผมด้วยมีไม่กี่ชีวิตนะครับตรงนี้ก็ล้มหายตายจากไปเลยว่าถ้าร่างของผมเข้าสภาก็ช่วยดูแลผมด้วยนะครับพิจารณาให้เกิดความเป็นธรรมเพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ สมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยให้กำลังใจนะครับว่าถ้ามีอะไรคืบหน้าก็แจ้งมาได้ครับ
แล้วแล้ว ครับแล้วเราก็จะลองติดตามเรื่องนี้ให้ดูนะครับว่าไปหาผู้เกี่ยวข้องดูว่าจะช่วยเหลืออย่างไร จริงๆแล้วเรื่องนี้อาจารย์โรจน์แนวร่วมก็มีเยอะนะแนวร่วมส่วนส่วนที่หนึ่งคือลูกจ้างที่เกษียณไปแล้วลูกจ้างประจำครับส่วนที่สองคือลูกจ้างที่ยังอยู่
ครับ ทั่วประเทศเลย ใช่
ครับยังอยู่นะฮะเหลืออีกหลายหมื่นคนเนี่ย
ลูกจ้างที่จะเกษียณก็สนใจเหมือนกันเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ ครับเพราะอย่างน้อยทุกคนก็จะเกษียณไปนะเพราะทุกคนก็จะโดนตรงนี้ฉะนั้นทุกคนร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันผลักดัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เสียงเรียกร้องที่ดังหน่อยมันก็จะเป็นเป็นประโยชน์ช่วยกันค้นหาว่ามันติดขัดที่ไหนแล้วก็
ครับ ครับ
รวมพลังกันไป
ผม
ไปไปไปดูนะลงรายชื่อเข้าไป
ครับ ไงขอบคุณมากนะครับท่านวิชาญนะครับ
เดี๋ยวนะครับขอขออีกนิดนึงผมผมขออนุญาตเรียนว่าลูกจ้างประจำขณะนี้ตัวเลขกลมๆของเราอยู่เหลืออยู่ประมาณที่ยังไม่เกษียณหรือลาออกอยู่ประมาณหกหมื่นกว่า
อาเชิญเชิญเชิญ
ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะทั้งเกษียณเนี่ยทั้งลาออกอะประมาณหนึ่งหมื่นครับอีกไม่กี่ปีก็สูญพันธุ์สนิทแล้วครับผม
อืม อืม
<laughs> ครับ
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
<laughs> โอเคโอเคให้กำลังใจนะครับขอให้สำเร็จครับผม
เออ ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านนายกสมาคมและท่านเลขานะครับที่เมตตาลูกจ้างทั่วประเทศนะครับถือว่าทำบุญกับผมเนาะขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับ ครับด้วยความยินดีครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับที่จริงเนี่ยก็อย่างที่บอกอะฮะท่านนายก ดรชัยสิทธิ์ผมเห็นด้วยนะที่บางครั้งเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าตอนที่เขาทำงานอยู่
ครับ อืม
ถูกไหมในราชการเนี่ยเขาก็ลูกจ้างปัจจุบันเนี่ยพูดตรงนะทำงานหนักกับข้าราชการบางคนอีก
ครับ ทำทำทำไม่ผิดกันไม่ผิดกันหนักกว่าด้วยฮะ
ถูกไหม
ครับเพราะเพราะว่าเป็นลูกจ้างประจำเนี่ยมันไม่ใช่ข้าราชการมันเลยทำงานหนักกว่า
เพราะ เพราะว่าสโลแกนไม่หลบไม่อู้สู้ขาดใจอ่ะ
ใช่ <laughs> ครับน่าเห็นใจครับน่าเห็นใจก็ฝากผู้มีอำนาจในเรื่องนี้ฮะอย่ากักเขาไว้มีอะไรควรให้ก็ให้ไปเถอะ
ถูกไหม แล้ว แล้วผมเห็นด้วยนะตรงที่ว่าพอลูกจ้างเกษียณแล้วก็ควรได้เหมือนกับข้าราชการที่เกษียณกันนะผมสนใจคำนี้เหมือนกันนะท่านท่านนายก
ฮะ ครับ ถูกครับ
ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะ
ก็เรื่องเรื่องการเมืองฮะก็อย่าไปอย่าเอาเรื่องของสองเรื่องมาผูกกันจะเป็นพรรคไหนทำใครทำก็ไปกักกันไว้ดึงกันไว้นะมันก็เป็นปัญหาเป็นประเด็นนะทำให้
อ่า
เอ่อประชาชนเสียโอกาส
ผม ผมอยากให้นักการเมืองทุกพรรคการเมืองมองถึงประชาชนเป็นใหญ่
ครับมองถึงประโยชน์อันที่ประชาชนได้รับ
เป็นใหญ่ตรงหมายว่าว่าประโยชน์ที่จะได้รับในโดยเฉพาะในเรื่องของสวัสดิการการรักษาพยาบาล
ฮะ ครับ
ซึ่งตรงนี้การเจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนหนีไม่พ้นหรอกท่านถูกไหม
ถูกครับ
และประเทศไทยเราเองเนี่ยถ้าสวัสดิการการรักษาพยาบาลดีผมบอกได้เลยว่าทุกอย่างสบายใจ
ครับดีไม่ดีคนไม่ไม่ป่วยด้วยสวัสดิการดี
เพราะเพราะบางคนเนี่ย
สบายใจ
ถูกใช่คือผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยกลัวอย่างเดียวครับบางทีหาเงินมาทั้งชีวิตพอเจ็บไข้ได้ป่วยจบเลยนะ
เครียดก็จะเกิดความเครียด
คุณคุณเจอโรคบางโรคนี่เป็นล้านก็ไม่อยู่นะฮะท่านสวัสดิการคุณได้ตอนเกษียณเนี่ยเป็นล้านก็ยังไม่พอค่ารักษาพยาบาลนะ
ใช่ครับ ถูกครับ
เพราะตรงนี้รัฐบาลอาจจะต้องทบทวนในเรื่องของมาตรการในการช่วยเหลือเกี่ยวกับสวัสดิการการรักษาพยาบาลผู้เกษียณโดยเฉพาะลูกจ้างทั่วประเทศเลยนะถูกไหมทุกสมาคมเลยนะครับก็เดี๋ยว
ครับ เดี๋ยวช่วงช่วงที่สองอาจารย์โรจน์
ช่วงที่สองเนี่ยเราจะมาคุยประเด็นอะไรครับท่านนายกครับ
กรณี สมาคมได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมช่วงที่สอง
จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สดด้วยคุณประพิมพ์พรเดี่ยวสมคิดนะในเรื่องที่จะเกิดขึ้นตอนที่สองครับ
ครับ ครับติดตามชมครับ